สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ แปดหกสามสี่เก้า สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่งสองห้าเก้าแปด ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ หนึ่งหกแปดสองสาม ทะเบียนรถที่ใช้อยู่เป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร แปดเจ็ดสองหนึ่งห้า เลขที่บ้านเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน ศูนย์เก้าหนึ่งสี่เจ็ด สองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน หนึ่งสองห้าสี่เจ็ด อายุแม่เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส สองหนึ่งศูนย์ห้าเก้า เลขที่บ้านเลขที่ที่ทำงานก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์แปด เลขสลิปเงินทำบุญ สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะก็อาจเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ในช่วงนี้สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ สี่หนึ่งห้าเก้าแปด